วันนี้ครับมีข่าวดีครับเกี่ยวกับ Roblox ครับที่ Roblox เนี่ยล่าสุดครับมีการเพิ่มการรายงานครับการแต่งตัวครับภายในเกม Roblox นะครับซึ่งการรายงานที่นี้ครับมันเป็นแบบไหนทำยังไง ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงนะครับเรื่องนี้กันนะแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อนะครับตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับ UGC นะครับลิงก์ใต้คลิปนี้นะ พูดถึงประเด็นการแต่งตัวครับในเกม Roblox ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังนะครับมาหลายปีมาก คือ Roblox เนี่ยแกมักจะแก้ปัญหาครับ เขาเรียกว่าทางอ้อมเสมอในการที่ไปแบนเสื้อผ้าแบนไอเทม ซึ่งในช่วงเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ถูกนะ เพราะว่าเสื้อ 2D ครับหลายครั้งครับมีบางตัวที่มันผิดกฎ Roblox ครับ แต่ว่าพักหลังมาเนี้ยตั้งแต่ที่ Roblox มีการเพิ่มนะครับทั้งเสื้อผ้า 3D แพ็กเกจตัวละครครับ การรายงานดังกล่าวครับ มันเริ่มไม่เป็นธรรมมากขึ้น คือไอคนที่ทำไอเทมเนี่ย มันก็ไม่ได้ผิดนะ มันดันไปผิดที่คนใส่เนี่ยครับ ที่พยายามใส่มันดูแปลกๆ อย่างเช่นเคสที่เป็นประเด็นพูดถึงจนถึงวันนี้เนี่ย ก็อย่างเคสของแม่ใหญ่พ่อใหญ่นะครับ ที่คนแต่งตัวนะครับพยายามแต่งให้ตัวละครเนี่ยมีหน้าอกที่ใหญ่ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะว่าไอการแต่งแบบเนี้ยครับ มันผ่าน Roblox หรือเปล่าหรือผิดกฎ เพราะไม่มีใครโดนเตือนครับ หรือโดนแบนจริงจัง ซึ่งพอมีระบบนี้มาเนี่ย มันจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงคนที่แต่งตัวแบบโอ้โห ใช้คำไหนดี แต่งแบบโป๊เปลือย แต่งแบบพิสดารแต่งแบบที่ไม่ได้เหมาะสมกับการที่ไปเดินทั่วไปอะครับในเกม Roblox เนี่ย ก็สามารถรายงานได้ครับจากรายงานนี้ ซึ่งวิธีการทำมันทำยังไงครับ เดี๋ยวในคลิปวันนี้ครับผมจะมาโชว์ให้ดูนะคุณผู้ชม ในตอนนี้ครับก็อยู่ในเกม Roblox นะ ซึ่งวิธีการรายงาน player ครับที่แต่งตัวผิดกฎนะครับ สามารถรายงานครับได้ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือที่แถบรายชื่อด้านขวา แต่ว่าในเกมนี้ครับมันเปิดแถบรายชื่อไม่ได้ ก็ต้องเปิดตรงนี้ครับที่ ESC นะครับตรงนี้นี่ แล้วก็เลือกชื่อครับที่เป็นคนทำผิดกดที่รูปธงตรงนี้ครับ นี่มันจะ mark ชื่อให้ออกชื่อให้นะครับ หรือไม่ก็กดที่ปุ่มรายงานตรงนี้ครับ อันที่ 3 อันนี้คือผมไม่ได้รายงานมั่วนะ ผมแค่โชว์เฉยๆนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีรายงานผู้ใช้นะครับ กับรายงานประสบการณ์ ประสบการณ์นี่คือรายงานเกมนะครับที่เล่นอยู่ ซึ่งผู้ใช้ครับตรงนี้ครับจะมีให้เลือกครับ2อย่างครับก็คือ รายงานข้อความหรือรายงานอวตารถ้าข้อความครับคือเกี่ยวกับแชทภายในเกมนะครับ ถ้ารายงานอวตารคือการแต่งตัวภายในเกม นี่เลือกอวตารนะครับ จากนั้นก็เลือกคนครับใครทำผิดเลือกมา1คนรายงาน ต่อมาครับคือเหตุผลที่รายงานตรงเนี้ย คือผมบอกเลยว่า ผมไม่ชัวร์ว่า Roblox เนี่ยแกยึดข้อไหนเป็นข้อผิดนะ แต่ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อนี้ครับ คือการโกงกับแสวงหาผลประโยชน์ ตรงเนี้ยเลือกตรงนี้ไปนะครับ อันสุดท้ายครับคือการที่จับภาพหน้าจอ ถึงมันจะเขียนว่าไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าควรใส่มานะครับ ตรงนี้ นี่กดมาปุ๊บ จะเป็นการจับภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็กดที่ภาพครับ จะสามารถ mark จุดได้นะครับ นี่แบบนี้ นี่เป็นการ mark ให้ Roblox สังเกตจุดนี้นะครับว่ามันผิดกฎหรือเปล่า ถ้าผิด Roblox เนี่ยจะได้ report player ได้นะครับ แล้วกดถัดไป มันก็จะ save ภาพให้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่เนื้อหาครับที่ อธิบายการทำผิด แล้วก็กดส่งครับเท่านี้ครับ อันเนี้ยไม่ยากมากเท่าไหร่ ซึ่งนี่ก็คือวิธีการคร่าวๆนะครับในการ report player นะครับที่แต่งตัวผิดกฎ จะมีหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ ถ้าผมโดนเตือนขึ้นมาเนี่ย การเตือนเนี่ยครับจะเป็นแบบไหน การเตือนของการแต่งตัวผิดกฎครับ จะมีการบังคับนะครับให้ player ครับทำการ reset ชุดที่ตัวเองแต่งนะครับ เพื่อ หลีกเลี่ยงครับการแต่งชุดแบบเดิมนะครับ อันเนี้ยยังไม่ทราบว่ามันจะมีการที่เตือนนะครับหรือแบนไหม แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะมีครับกับระบบตัวนี้ อันนี้ก็ฝากเตือนหลายคนนะครับที่แต่งพยายามอย่าแต่งชุดที่มันผิดกฎนะครับ พวกชุดแม่ใหญ่พ่อใหญ่บางตัวที่คือน่าจะโดนแน่ๆครับกับกฎตัวนี้ หรือชุดที่มีการแต่งตัวโป๊เปลือย แต่งตัวเป็นไอ้จ้อนบ้างอะไรบ้าง อันนี้มันโดนแน่นอนครับ แต่งตัวสื่อถึงบุคคลต้องห้ามในประวัติศาสตร์พวกนี้ที่เขาห้ามพูดถึงอันนี้ก็แต่งไม่ได้ หรือว่า แต่งชุดเปื้อนเลือด ไอ้กรณีเนี้ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะโดนไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ UGC นะครับโดนไปหลายคนมากกับการทำไอเทม อาจจะมีสิทธิ์โดนได้ อันนี้ก็ฝากพึงระวังหน่อยนะครับ กับชุดประมาณแบบว่าเปื้อนเลือดนะครับ อีกข้อหนึ่งที่อยากเตือนหลายคนมากครับ เนื่องจากว่ามีคนไทยหลายคนช่วงนี้ใช้ระบบเตือนกันมั่วมากพอสมควรก็คือพวกที่พยายามใช้ระบบ report ครับในการข่มขู่คนอื่นหรือไม่ก็ report มั่วครับเพื่อความพอใจส่วนบุคคล อันนี้ก็ฝากเตือนว่าอย่าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผล report แบบนี้ไปมันไม่ติดครับ คือผมเจอหลายเคสแล้วที่มีบางคนเนี่ยอ้างครับพยายามครับให้หลายคนนะครับรุม report เพียงเพราะตัวเองนะครับไม่พอใจ การ report ส่วนใหญ่ครับจะต้องมาจากการที่ report ผ่านตัวของภายในเกมซะมากกว่า อย่างเช่นเคสเมื่อกี้ที่ต้องถ่ายภาพภายในเกมด้วย หรือว่าจากแชทเกมครับที่อยู่ในระหว่างเกม ถึงจะสามารถ report ได้แล้วก็เตือนได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้คุณนะครับไป report คนอื่นมั่วนะครับทั้งที่คนอื่นนะครับไม่ทำผิด เพราะมันไม่ใช่ลักษณะการแบนแบบนั้นนะครับในเกม Roblox นะ เพราะฉะนั้นนะครับฝากเตือนด้วยหลายคนที่ เล่นเกมครับอย่าไป report ส่งเดชนะครับ มันไม่ใช่นิสัยครับที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม